มันจะมีเหรอ Hello นี่คือรายการ ฮัซา คือตอนนี้บอกบอกเลยว่าตอนนี้อย่างร้อนนะครับ แล้วผมก็อยากจะเปิดพัดลมมาก แต่ถ้าเปิดเนี่ยเสียงมันจะดัง เดี๋ยวลองลองเปิดดิ ดังแน่ๆเลยอะไม่เปิดดีกว่าครับ เรามาเข้าเนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปไร้ซะร่านะครับ บอกไปแล้วคลิปนี้นะครับ มันเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าในตอนที่ผมนอนเนี่ยนะครับ <laughs> ปัญหาอีกแล้วปัญหาตอนกูนอนเนี่ยเยอะซะเหลือเกิน คือเวลาที่วันไหนก็ตามนะที่ผมแบบว่าไปดูแบบว่าเขาเล่าเรื่องผีไปดูเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องน่ากลัวน่ากลัวอะไรเงี้ยแล้วผมมานอน ผมจะเป็นคนที่แบบขี้ระแวงก็คือแบบสมมติไปดูหนังผีปุ๊บก็จะนอนไม่หลับอะไรเงี้ยก็แบบต้องเปิดไฟนอน ซึ่งวันนี้ครับผมก็เลยคิดว่าเอ้ยแล้วถ้าเราทำให้ที่นอนเราเนี่ยมันไม่น่ากลัวล่ะเราก็จะหลับสบายใช่ไหมใช่เราไม่ต้องกลัวผีมาหลอก ผมก็เลยจะมาทำที่นอนกันผีครับ เราไปเริ่มทำกันเลย ก็ถ้านอนปกติใช่ไหมก็เป็นที่นอนธรรมดาประมาณนี้ใช่ไหมสมมตินะถ้านอน อ่ะเป็นไง กลัวใช่ไหมเหมือนมีคนมานอนตรงนี้อ่ะ ก็กลัวแล้วพอขยับมาทางนี้ปุ๊บเหมือนมีคนอยู่ตรงนี้อ่ะดังนั้นครับ ผมต้องหาอะไรมาวางตรงข้างๆเพื่อได้ป้องกันไม่ให้ผีมานอนข้างผมได้ครับ โอเคครับ หมอนได้มาแล้วครับ จิงนิงนิงตรงนี้แล้วกัน นี่เพียงเท่านี้ ผีก็มานอนไม่ได้แล้วตรงเนี้ย แค่นี้ครับ เพียงแค่เรามีหมอนเราก็ไม่ต้องกลัวว่าผีจะมานอน แต่ถ้าวางข้างเดียวก็อีกอีกข้างหนึ่งอะ อีกข้างหนึ่งก็ต้องก็ต้องมานอนได้ดังนั้น ต้องหามาอีก เอาหมอนอีกอันวางตรงนี้ โอเค เออวางอย่างนี้ เออ อย่างนี้ ลองนอนดิ เฮ้ยไม่ต้องกลัวผีมานอนแล้วอะเพราะมีหมอนแล้วอะเออมีหมอนมากันแล้วผีนอนไม่ได้แล้ว ผีนอนก็หลังแอนอะโอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมเอาหมอนมาวางตรงเตียงผมแล้ว เรียกว่าเตียงหรือเปล่า มันไม่ใช่เตียงมันเป็นที่นอน นี่ครับเดี๋ยวนี้ครับผีก็ไม่สามารถมานอนข้างผมได้แล้วครับ ผมตัดปัญหาได้หนึ่งละ ต่อไปสิ่งที่ผมกลัวก็คือ ผมว่าหลายคนก็เป็นปัญหาเนี่ยก็คือเวลานอนเนี่ยคือต้องเอาผ้าห่มคลุมปลายเท้าใช่ไหมกลัวผีมาจับเท้า ปกติถ้าคลุมปลายเท้ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลยใช่ไหมแต่ปัญหามันอยู่ที่มันร้อนช่วงนี้มันร้อนไง ประเทศไทยก็แม่งยังร้อน พอเราคลุมปลายเท้าปุ๊บทีนี้ก็ร้อนปุ๊บก็ยังออก แต่พอผ้าห่มออกปุ๊บก็กลัวอีกตอนนั้นครับ ผมมีวิธีแก้ปัญหา น่าจะแก้ได้แหละอันนี้ อันนี้สิ่งนี้มันคือโต๊ะโน้ตบุ๊กครับ โต๊ะโน้ตบุ๊กเอามาดัดแปลงเพื่อระบายระบายอากาศไง ออกมาดิ โอเคอย่างงี้ โอเค ได้มาแล้วครับ นี่คือเก้าอี้โน้ตบุ๊ก แล้วผมก็จะทำการ เอาผมออกก่อน เอาผมออกแป๊บนึง แล้วก็เอาอันนี้วางไว้สักตรงนี้ เออ วางสักตรงนี้ แล้วเอาผ้าห่มมาคลุมอีกทีนึง จะได้เป็นการแบบระบายอากาศไง เออ ระบายอากาศ โอเค นี่ได้ไหม เป็นที่นอนที่เข้ายาก หมากเพลงไม่ใช่ นี่เป็นไง เอ้ย แต่มันก็ไม่ค่อยระบายเท่าไหร่ ก็ยังรู้สึกร้อนอยู่ดี แต่ก็ช่วยได้นิดนึง ก็ดีกว่า ก็ดีกว่าคุมไปทั้งตัวนะ ก็ตอนนี้ครับ เท้าผมก็ปลอดภัยจากการถูกผีจับแล้วครับ คิดว่าน่าจะปลอดภัยแหละ โอเคครับ ปัญหาต่อไปคือ เวลานอนเนี่ย เวลาผมมองบนเพดานเนี่ย คือผมก็จะแบบจินตนาการว่ามีมีอะไรแบบมีผีอยู่บนเพดานอะไรเงี้ย หรือไม่ก็หน้าต่าง ดังนั้นปัญหาต่อไปก็คือการมองเห็นของผม ผมต้องปิดตาไม่ให้ผมเห็น โอเค ผมรู้แล้ว เอาไปอะไรดี เป็นหมวกละกันนะครับ เอาไว้แบบว่าปิดตาไม่ให้ผมเห็นอะไร เพราะว่าถ้าผมเห็นเนี่ย ผมก็จะจินตนาการไปคือผมเคยครั้งหนึ่งคือแบบลืมตาเข้ามาตอนกลางคืน เห็นตะกร้าอยู่ตรงมุมห้องอ่ะ นึกว่าใครมานั่งอยู่ตรงมุมห้อง จริงๆคือตะกร้าผ้าครับ ดังนั้นการที่เราจะตัดปัญหานี้ไปได้เนี่ย เราต้องปิดตาไม่เห็นอะไร คือลืมตาปุ๊บก็ ไม่เห็นอะไรนะ เราต้องใช้หมวกอันนี้ครับในการปิดตา ใส่เงี้ย เออ ใครได้ก็ไม่เห็นอะไร มืดหมดเลยอะแดง อย่างแดงอะตัดปัญหาเรื่องการมองเห็นผีไปแล้วครับ โอเค เรียบร้อยครับ เอาหมวกวางไว้ ตอนนอนจะได้ใส่ ต่อไปปัญหาก็คือการได้ยินเสียง ก็คือตอนกลางคืนเนี่ย คือมันก็จะเงียบใช่ไหม พอมันเงียบปุ๊บ เราก็จะคิดไปเองว่า เอ้ย เสียงนั่น เสียงนี่ เสียงอะไรแบบ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนิดหน่อย แล้วก็แบบจินตนาการไปไกลนะครับ ดังนั้น ลำโพง ใช่ใช่ใช่ นี่ครับ ลำโพงบลูทูธครับ เอาเปิดไว้ทั้งคืนเลยเนี่ย ไม่โฟกัสด้วย ก็กล้องผมมันก็เป็นกล้องที่เก่าแล้วนะ ก็คือ จริงๆก็ปรับแบบโฟกัสอัตโนมัติได้แหละ แต่คือถ้าปรับแบบโฟกัสอัตโนมัติอ่ะ คือมันจะโฟกัสอยู่นั่นแหละ คือมันโฟกัสช้ามากครับกล้องตัวเนี้ย คือมันไม่ใช่กล้องถ่ายวีดีโอ คือกล้องถ่ายรูปอะแล้วเอามาถ่ายคลิปอะแล้ว คือผมก็อยากได้กล้องใหม่บ้าง ก็คือถ้า ถ้ามีคนดูเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย ถ้ามีคนดูแบบกด sub กดอะไรเงี้ย ก็จะ ช่วยในการที่จะถ่ายคลิปได้ดีขึ้น โอเคกับเข้าเรื่องครับ เรามีลำโพงบลูทูธครับ ผมก็จะเอาวางไว้บนหัวนะครับ ไม่ใช่บนหัวอย่างเงี้ยหมายถึงว่าบนหัว แบบเปิดไว้ เอาวางใกล้ๆ เปิดไว้ เปิดเพลงแบบ ตึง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 คือไม่รู้จะร้องเพลงอะไร คือถ้าร้องเพลงก็กลัวมันติดลิขสิทธิ์ ผมก็เอาลำโพงครับวางไว้ครับ สักตรง ตรงนี้ละกันเข้าเฟรมหรือเปล่า หลุดเฟรมไหมเนี่ย วางตรงนี้นะ วางตรงนี้นะ ตรงนี้นะ วางไว้ครับแล้วเปิดเพลง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือที่นอนกันผีของเราครับ แค่นี้ครับหลับสบายไม่ต้องกลัวผีแล้วตะแคงไปทางซ้าย เอ้ากลัวผีมานอนข้างหลัง ไม่ต้องกลัวครับ หมอนกันไว้แล้ว ผีนอนไม่ได้ นอนตะแคงซ้าย เอ้า ข้างหลังจะเป็นผีไม่ต้องกลัวครับ หมอนกันไว้แล้ว ผีนอนไม่ได้ กลัวผีจับขาจับเท้า ไม่ต้องกลัวครับผ้าห่มมีครับ เอาผ้าห่มคลุมเท้าไว้แค่นี้ผีไม่หลอกแล้ว แต่ถ้าคลุมไว้เนี่ยเป็นไง ร้อนใช่ไหม ผมเลยมีนวัตกรรมครับ นี่ในการยกผ้าห่มให้มันสูงขึ้นตรงช่วงตัว คือผ้าห่มอ่ะจะคลุมเฉพาะเท้า แล้วตรงบริเวณตรงตัวถึงขาเนี่ยก็จะโล่งครับ เอาไว้ให้อากาศระบายได้แบบสบายเย็นสบาย ตัดปัญหาไปได้อีกสองอย่างละ ต่อไปอีกปัญหาหนึ่งก็คือการมองเห็น ไม่ต้องกลัวครับ เพียงแค่มีหมวกในการที่จะปิดตา ใส่และปิดตา โอ้ย ไม่เห็นแล้วผีอ่ะ ตัดไปได้อีกปัญหาแล้ว แล้วต่อไปการได้ยิน คือถ้ามันเงียบเกินไปเนี่ย เราจะระแวง ดังนั้นเราต้องเปิดเพลงที่แบบผ่อนคลายสบายๆอะไรเงี้ย ให้เราไม่ระแวงให้พอมีเสียงบ้างนะ ไม่ใช่ว่าเงียบเกินไปอะไรเงี้ย เพียงเท่านี้ครับ ผีหลอกไม่ได้แล้ว ผีหลอกไม่ได้แล้ว จริง ลองมานอนดีไหมเออ ลองนอนสัก นอนสักรอบหนึ่งดีกว่า เพิ่งดูเรื่องผีจบ มานอนดีกว่า ง่วงละพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนด้วย อ่า ใส่หมวกก่อนนอน เอ้ย นอนดีกว่า เอ้ย แล้วก็ก่อนนอนอย่าลืมเปิดเพลงด้วยครับ นี่ครับ เชื่อมบลูทูธ เปิดเพลงครับ ผ่อนคลาย โอ้โห หลับอย่างสบายอ่ะ ไม่ต้องกลัวผีเลย <laughs> หลับสบายแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวครับ แล้วก็เวลาลุกเนี่ย เราสามารถยกตัวนี้ออกได้ อย่างนี้อ่ะ เออ ยกตัวนี้ออกแล้วเราก็ลุกไปง่ายๆครับ ประมาณนี้ ก็มาคลิปนี้เพียงนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาท่านไปก่อนแล้วกันนะ แล้วมาเจอไร้ซะร่าตอนต่อไป <laughs>